สวัสดีครับ วันนี้มาพบกันอีกครั้งหนึ่งกับที่ TAR Sport คิงบุรุษที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกคิงผู้มาหยุดสงครามใครอยากลองก็เข้ามา ต้องขอบอกไว้ก่อนเลยว่าบุรุษที่น่าสะพรึงกลัวที่สุดในเรื่องของวันพันแมนปฏิเสธไม่ได้เลยต้องเป็นคนนี้ แววตาอันน่าสะพรึงกลัว บุรุษที่มีรอยแผลอยู่บนใบหน้า เป็นใครไปไม่ได้เลย คนที่จะมาหยุดสงครามในครั้งนี้ นั่นคือแชงคูสอันนี้ไม่ใช่นะครับ แค่อยากจะบอกว่าลักษณะเหมือนกันเท่านั้นเอง คนที่มีลักษณะเช่นเดียวกันในเรื่องของวันพันแมนลักษณะแบบนี้ก็มีเช่นเดียวกันครับ นั่นก็คือคิงคนที่ยืนนิ่งๆ ใช้ฮาคิราชัน ทุกคนก็สยบนิ่งแล้ว แข็งแกร่งขนาดนี้ได้อย่างไร วันนี้เราจะมาพูดคุยกันครับ การหยุดสงครามของคิงบุรุษเพียงคนเดียวเท่านั้นที่ทุกคนสะพรึงกลัว ก่อนที่จะไปรับชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมก่อนในการทำคลิปต่อๆไปครับ คลิปนี้เราไปเริ่มกันเลย ตรงนี้เราก็มาพูดคุยกันเฉยๆนะครับ แทบจะไม่มีข้อมูลอะไรมากมายนัก แต่ว่าเพื่อนๆก็น่าจะคิดเหมือนกัน ว่าในตอนจบนี้ถ้าหากไม่มีคิงบุรุษที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกเรื่องราวในตอนท้ายอาจจะปั่นป่วนและยุ่งเหยิงมากกว่านี้ก็เป็นไปได้ แต่การที่คิงออกมาเคลื่อนไหว เพียงนิดเดียวเท่านั้นคิงก็สามารถควบคุมสถานการณ์ได้ทั้งหมด พวกเราน่าจะรู้สึกแปลกใจเล็กน้อยนะ ว่าคนที่ขี้ขลาดอย่างคิง ผมใช้คำว่าขี้ขลาดเลยนะทำไมถึงกล้าที่จะมาหยุดสงครามในครั้งนี้ มันเกิดอะไรขึ้น ตรงนี้ผมจะมาวิเคราะห์ให้เพื่อนๆฟังครับทำไมอยู่ดีๆ ถึงกล้าที่จะยืนหยัดและหยุดทุกคน และเรื่องราวก่อนที่คิงจะเคลื่อนไหว เรื่องราวมันก็ประมาณนี้ครับ สรุปให้ฟังโดยย่อๆ อีกแล้วเดี๋ยวย่อๆเดี๋ยวก็จะนึกถึงจีนอสอีกแล้วนะ แต่ผมไม่ได้ย่อแบบนั้นนะครับ อันนั้นไม่เรียกว่าย่อเลยพูดฉบับเต็มเลยนะเจนอสฉบับของผมเนี่ยเป็นแบบย่อๆจริงๆนะ หลังจากที่ไซตามะจัดการกับกาโร่ได้เรียบร้อยแล้ว หน้าของกาโร่เนี่ยสะบัดแล้วก็แตกออกไปเลย พลังที่ได้รับมาจากพระเจ้าก็รั่วไหลออกไปทำให้กาโร่นั้นบาดเจ็บ ในสภาพณตอนนั้นเนี่ยเหล่าฮีโร่ก็ใช้สถานการณ์ที่กาโร่ยังบาดเจ็บอยู่ หรืออาจจะต้องพักตัวเล็กน้อยเนี่ยเหล่าฮีโร่เหล่านั้นก็พยายามเข้าไปสร้างผลงานให้กับตัวเองนะครับผมใช้คำนี้เลยทีเดียว เพราะว่าจริงๆแล้วเหล่าฮีโร่พวกนี้ก็กลัวกาโร่เช่นเดียวกัน แต่ดูเหมือนว่ากาโร่กำลังจะเสียเปรียบพวกนี้ก็ซ้ำเติมทันทีครับใจหนึ่งก็น่าจะหวังผลงานด้วยล่ะใจหนึ่งก็หวังจะล้างแค้นด้วยล่ะเพราะถ้าหากใครจำได้เนี่ยในอนิเมะภาคที่สองเนี่ยกาโร่เคยไปยำกลุ่มแทงท็อปกลุ่มนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับอาจจะมีความแค้นมาจากตรงนั้นด้วยก็ได้ กลุ่มนี้ก็อัดกาโร่สนุกเลยนะครับยิ่งกาโร่ไม่โต้ตอบอะไรเลย ส่วนซิลเวอร์แฟงกับไซตามะก็ยืนดูเฉยๆนะ ผมก็สามารถวิเคราะห์ได้เลยว่า damage ในการโจมตีกาโร่เนี่ยถึงแม้ว่ามันจะดูเหมือนกับรุนแรงก็จริง แต่กาโร่น่าจะทนทานได้แบบสบายๆเลยทีเดียวครับพลังหมัดหรือการเตะต่อยการยำทีนแค่นี้คงไม่เป็นอะไรมาก ส่วนกาโร่เลือดตกยางออกนั้นน่าจะมาจากการต่อยของไซตามะซะมากกว่า ที่ยังกระอักภายในอยู่อะไรประมาณนี้นะ ส่วน damage จากกลุ่มฮีโร่เหล่านี้ผมเชื่อเหลือเกินว่าคงทำอะไรกาโร่ไม่ได้หรอกครับ แค่กาโร่กำลังบาดเจ็บภายในอยู่ จากหัวโล้นๆหัวเหม่งๆนั้นซะมากกว่านะ หรือการถอนพลังคืนไปจากพระเจ้านะครับอาจจะทำให้กาโร่นั้นบาดเจ็บภายในก็ได้ ตรงนี้ผมก็ย้ำอีกรอบเลยว่า damage จากการโจมตีของเหล่าแทงท็อปหรือเหล่าฮีโร่คลาส A บางคน ทำอะไรกาโร่ไม่ได้หรอกครับด้วย damage ที่เบาแบบนี้กาโร่จะปล่อยให้พวกนี้ยำทีนแบบสบายๆโดยที่กาโร่ไม่จำเป็นที่จะต้องโต้ตอบและก็พักฟื้นตัวเองไปเรื่อยๆตรงนี้ก็ไม่แปลกอะไรเลยนะเพราะช่วงท้ายเราก็เห็นแล้วว่าเมื่อกาโร่พลังฟื้นฟูกลับคืนมากาโร่ก็หายวับไปกับตาด้วยพลังของตัวเองอีกครั้งหนึ่งเหล่าฮีโร่ลุมอัดกาโร่อยู่สักพักหนึ่งกระบองเหล็กก็เข้ามาเพื่อห้ามพวกนี้อาจจะด้วยความสัมพันธ์ที่เคยต่อสู้กับเซียนตะขาบที่กระบองเหล็กนั้นร่วมกับกาโร่ในการต่อสู้เพื่อปกป้องทุกคนแต่ในช่วงนั้นหน้ากากหวานก็เข้ามาและก็ทะเลาะกับกระบองเหล็กในระหว่างที่กระบองเหล็กและหน้ากากหวานกำลังทะเลาะกันอยู่เหล่าฮีโร่กลุ่มเดิมก็อัดกาโร่ต่อนะครับแต่ก็ยังดีหน่อยที่มีซอมบี้แมนที่มาหยุดพวกเขาไว้อีกครั้งหนึ่งเพราะซอมบี้แมนมีข้อสงสัยที่จะถามกาโร่ว่าพลังที่กาโร่ได้มานั้นมาจากใครกันแน่ไม่รู้คุยกันแบบไหนกาโร่ก็หงุดหงิดขึ้นมาแล้วก็ท้าทายให้ซอมบี้แมนนั้นฆ่าตัวเองซะแต่ในใจลึกๆของกาโร่เนี่ยพวกเราก็รู้กันอยู่แล้วนะว่ากาโร่เนี่ยไม่ชอบฮีโร่เป็นพิเศษเลยกาโร่เนี่ยคิดมาโดยตลอดว่าเหล่าฮีโร่นั้นมีแต่สร้างภาพเอาดีเข้าตัวเอาชั่วให้คนอื่นแล้วก็ต้องการที่จะเปิดเผยธาตุแท้ของเหล่าฮีโร่การที่กาโร่ท้าทายให้เหล่าฮีโร่ฆ่าตัวเองเพื่อปลิดชีพตัวเองนั้นมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกครับกาโร่อยากจะแสดงให้ทุกคนเห็นว่าฮีโร่นั้นไม่ได้มีความยุติธรรมจริงๆหรอกแต่ซอมบี้แมนก็ไม่อะไรกับกาโร่นะไม่คิดที่จะฆ่ากาโร่แต่คนที่คิดจะฆ่ากาโร่นั่นคือหน้ากากหวานหน้ากากหวานเนี่ยก็พุ่งปรี่เข้ามาเลยทีเดียวครับหวังที่จะฆ่ากาโร่แต่ในช่วงนั้นทาเลโอก็มาอย่างที่พวกเราได้อ่านกันนั่นแหละทาเลโอเข้าไปกอดที่ขาของหน้ากากหวานนะครับเพื่อไม่ให้พุ่งตรงมาหากาโร่เพื่อไม่ให้ฆ่ากาโร่หน้ากากหวานก็ประมาณว่าบอกให้ปล่อยส่วนทาเลโอนั้นก็บอกว่าไม่ปล่อยหรอกคุณจะไปฆ่ากาโร่นี่คุณน่ะคุณจะไปฆ่าคุณลุงนี่นะคุณจะไปทำร้ายคุณลุงคุณลุงคนนี้เป็นคนที่ช่วยชีวิตผมมาโดยตลอดเลยนะเป็นฮีโร่ตัวจริงต่างหากล่ะเมื่อคิงได้ยินดังนั้นก็นึกถึงในอดีตนะครับในระหว่างที่เดินทางร่วมกับทาเลโอทาเลโอเคยบอกกับคิงว่าเมื่อเห็นกาโร่หรือเห็นคุณลุงเนี่ยอย่าทำอะไรคุณลุงเลยนะอย่าได้รังแกคุณลุงเลยคือตอนที่ทาเลโอพูดไปเนี่ยก็คิดว่าคิงนั้นแข็งแกร่งเอามากๆถ้าหากคิงได้เจอกับกาโร่หรือเจอกับคุณลุงคิงอาจจะทำร้ายคุณลุงก็ได้ก็เลยอ้อนวอนขอคิงเอาไว้ส่วนคิงก็นึกขึ้นได้ครับอ๋อคุณลุงก็คงเป็นคนนี้สินะเพราะว่าทาเลโอตอนที่กอดขาของหน้ากากหวานเอาไว้ก็ตะโกนออกมาด้วยเช่นเดียวกันว่าอย่าทำอะไรคุณลุงเลยทำให้คิงนั้นรู้ได้ทันทีว่าคุณลุงของทาเลโอก็คือกาโร่นี่แหละเมื่อคิงรู้อย่างนั้นครับก็เลยทำการช่วยเหลือกาโร่หรือหยุดทุกคนที่กำลังรังแกกาโร่อยู่ตามคำขอของทาเลโอด้วยการเปิดโหมดคิงแองจินเสียงดังกึกก้องสนั่นหวั่นไหวแล้วก็ทำให้เหล่าฮีโร่นั้นสะพรึงกลัวกันเลยทีเดียวหยุดนิ่งกันแทบทุกคนกลัวแบบสุดขีดขี้หดตดหายกันเลยทีเดียวครับส่วนฮีโร่ที่เก่งๆเนี่ยก็ทำใจแข็งๆเอาไว้นะแบบลักษณะเหมือนเจอฮาคิราชันกันเลยทีเดียวพวกที่อ่อนแอเนี่ยหวาดผวาแทบจะเป็นลมกันเลยนะส่วนเหล่าฮีโร่ที่มีความแข็งแกร่งหน่อยก็ตกใจแล้วก็ข่มใจเอาไว้เพื่อไม่ให้คิงรู้ว่าตัวเองนั้นกลัวคิงอยู่ยกตัวอย่างเช่นหน้ากากหวานนะฮะแล้วก็คนอื่นๆด้วยตรงนี้ก็น่าจะสะพรึงกลัวคิงกันแบบสุดๆเลยทีเดียวเมื่อคิงเปิดโหมดนี้คิงก็พูดออกมาว่านี่มันต่อหน้าเด็กเนาะและก็ทำให้เหล่าฮีโร่นั้นหยุดชะงักไปเลยทีเดียวไม่กล้าสร้างความรุนแรงต่อหน้าเด็กหรือทาเลโอเลยทีเดียวนะครับก็หลังจากนั้นเนี่ยเมื่อคิงเปิดโหมดนี้แล้วก็มีคำพูดออกมาเนี่ยก็ไม่มีฮีโร่คนไหนกล้าขยับเลยไม่ว่าจะเก่งหรืออ่อนแค่ไหนก็ตาม กลัวตายกันเลยทีเดียว ผมรู้ว่าแฟนคลับหลายๆคนนั้นรู้กันอยู่แล้วว่าเสียงหัวใจของคิงเนี่ยแล้วก็บวกกับคำพูดของคิงสีหน้าของคิงมันทำให้ทุกคนมโนจนขี้หดตดหายอยู่แล้วเนาะตรงนี้ก็ไม่แปลกเลยที่ทุกคนหยุดนิ่งและไม่ทำอะไรต่อครับรอแค่ให้คิงจัดการหรือให้คิงบอกว่าจะต้องทำอะไรไม่กล้าทำอะไรนอกเหนือจากนี้ไปแล้วคิงเพียงคนเดียวสามารถหยุดทุกคนไว้คิงแข็งแกร่งขนาดนี้ได้อย่างไร ตรงนี้ก็เป็นแบบฉบับย่อๆที่ผมนั้นย่อให้เพื่อนๆฟังครับเห็นไหมครับผมไม่ได้พูดเยอะเหมือนกับเจนอสเจนอสเนี่ยพูดเรื่องราวเกี่ยวกับทฤษฎีมิติการต่อสู้บ้าบอคอแตกบ้าบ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 ายาวเกินไปอันนั้นน่ะส่วนผมเนี่ยย่อแบบสั้นๆคราวนี้เรามาพูดกันเรื่องราวเกี่ยวกับคิงว่าคิงทำไมกล้าที่จะออกมาคิงคิดอะไรอยู่ทำไมคนขี้ขลาดอย่างคิงผมเรียกอีกรอบหนึ่งว่าคิงเนี่ยเป็นคนขี้ขลาดทำไมถึงกล้าขึ้นมายืนหยัดและก็สยบผู้คนให้หยุดนิ่งเพื่อไม่ให้โจมตีกาโร่หรือไม่รังแกกาโร่อีกอย่างแรกเลยครับคิงได้รับปากกับทาเลโอหรือน่าจะมีความสัมพันธ์อันดีกับทาเลโอการที่ทาเลโอนั้นขอร้องคิงให้ช่วยเหลือหรือไม่รังแกกาโร่ตรงนี้คิงก็น่าจะรับปากหรือเห็นอกเห็นใจทาเลโอด้วยเช่นเดียวกันคำพูดของทาเลโอว่าอย่ารังแกคุณลุงเมื่อคิงรู้แล้วว่าคุณลุงของทาเลโอคือกาโร่คิงก็รู้ทันทีว่าคิงจะต้องหยุดเหล่าฮีโร่ที่กำลังรังแกกาโร่อยู่อย่างต่อมาตัวของคิงรู้ดีว่าคิงคือใครขนาดคนอื่นยังรู้เลยว่าคิงน่าสะพรึงกลัวขนาดไหนคิงแองจิ้นน่ากลัวขนาดไหนสีหน้าน่ากลัวขนาดไหนคำพูดน่ากลัวขนาดไหนคนอื่นยังกลัวขนาดนั้นคิงต้องรู้ตัวล่ะครับว่าตัวเองนั้นน่าสะพรึงกลัวจริงๆถ้าสมมุติว่าเพื่อนเป็นคิงเพื่อนๆก็ต้องรู้ตัวว่าตัวเองทำอะไรได้บ้างตรงนี้คิงก็ใช้ฉายาตัวเองหรือความเป็นตัวตนของตัวเองนั้นสยบคนอื่นครับตรงนี้ไม่แปลกเลยถึงแม้ว่าในใจของคิงน่าจะยังกลัวอยู่หรือในใจของคิงอาจจะกลัวอยู่ก็ได้แต่สีหน้าที่คิงแสดงออกมานั้นคนอื่นไม่รู้ครับว่าคิงกำลังกลัวอยู่แถมยังรู้สึกว่าคิงกำลังโกรธอยู่ด้วยซ้ำไปเพราะสีหน้าของคิงเป็นแบบนั้นและอย่างสุดท้ายถ้าหากไม่มีสิ่งนี้ผมเชื่อว่าคิงอาจจะยังไม่ออกมาหรือไม่กล้าออกมาก็ได้ครับอย่างสุดท้ายนั้นก็คือคือคือไซตามะอยู่ด้วยครับทุกครั้งเลยที่ไซตามะอยู่ด้วยคิงจะรู้สึกปลอดภัยเพราะมี Stand อยู่ใกล้ๆภัยอันตรายทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยทำอะไรคิงไม่ได้อย่างแน่นอนครับเพราะคิงเองรู้ดีว่าพลังของไซตามะมันสุดจัดขนาดไหนทุกครั้งที่คิงอยู่ในอันตรายไซตามะจะเข้ามาช่วยเสมอและการเข้ามาช่วยของไซตามะส่วนใหญ่คิงก็จะได้รับผลประโยชน์ซะมากกว่านะครับเพราะว่าไซตามะจัดการเร็วเหลือเกินคนธรรมดามองตามไม่ทันก็เลยไม่รู้ว่าใครเป็นคนจัดการคนที่ได้รับผลประโยชน์คือคนที่อยู่ใกล้ๆนั่นแหละครับนั่นคือคิงจนทำให้คิงเนี่ยกลายเป็นฮีโร่คลาส S ลำดับที่เจ็ดเนี่ยตรงนี้มันไม่แปลกอะไรเลยการที่คิงก้าวออกมานั้นส่วนหนึ่งมันก็มาจากการที่ไซตามะอยู่ใกล้ๆหรือไซตามะอยู่ตรงนั้นแล้วจากการวิเคราะห์ก็ประมาณนี้แหละครับส่วนเพื่อนๆคิดว่าน่าจะมีเหตุผลอื่นหรือไม่ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกผมด้วยเช่นเดียวกันนะแต่ในที่สุดของที่สุดแล้วครับคลิปนี้ผมจะมาอวยคิงว่าคิง บุรุษที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกนั้นหยุดสงครามในครั้งนี้แบบตัวจริงเลยทีเดียวไม่งั้นเนี่ยกาโร่อาจจะโดนอัดสะบักสะบอมยิ่งกว่านี้ก็ได้ครับหรืออาจจะไม่บาดเจ็บอะไรเลยก็ได้นะเพราะว่าผมก็ยังไม่เชื่อว่าเหล่าแฮงท็อปเหล่านั้นจะมี damage ใส่กาโร่ได้ครับในส่วนนี้ผมว่ามันดูสมเหตุสมผลดีนะเพราะว่าคนที่จะมาหยุดทุกคนได้ก็คงต้องเป็นคิงเท่านั้นคนที่จะห้ามทุกคนได้ก็คงเป็นคิงเท่านั้นครับและทุกคนก็ไม่กล้าหึงหากับคิงอยู่แล้วการที่ส่งบทให้คิงเป็นคนหยุดสงครามครั้งนี้ก็ไม่แปลกอะไรเลยมันดูสมเหตุสมผลดีจากความกลัวของทุกคนจากความเกรงใจของทุกคนที่มีต่อคิงนั่นเองส่วนในคลิปนี้ก็ขอล่ำลากันเพียงแค่นี้อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe หรือกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคุณจะได้พูดคุยกันในคลิปต่อๆไปคลิปนี้ก็ขอร่ำลาเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่กับ TAR Sport รักทุกคนรักมากๆและวันนี้สวัสดีครับ